เอฟผม อ่าขึ้นได้แล้วอ่า
<laughs> อัน
นี่ขายเป็นขีดเหรอครับ
จะขีดละ
ไปที่แค่เป็นถุงก็ได้
ถุงละสามสิบห้าสิบ
หัวสามสิบ
อ่าขีดละสี่สิบ
อืมถ้าขีดทีละสี่สิบ
อ่า
น่ากินมากๆเลยผู้ชมดูนี่ครับช่ำๆนะ อันนี้เป็นหมูเขาเรียกหมูอะไรนะครับ
<laughs> อ่าหมูทอดแดดเดียวจ้า
ราชาหมูทอดแดดเดียว
แดดเดียว แต่มันช่ำมากเลยนะ
<laughs> แบบเรา ตากแดดหมาดๆก็ขึ้นแล้ว
อืม
ต้องดูช่องทาง
โอ้โหรู้
นี่คืออะไรปีกไก่เหรอครับ
จ้ะนั่นแหละปีกไก่
อืมนี่ปีกไก่มีหมู
ปีกไก่ แดง
นี่มาลอยนี่มาลอย <laughs> ของสาว
ใช่เลย